สวัสดีค่ะ พบกับ Cooking Lover นะคะ วันนี้เราก็จะทำเมนูปอเปี๊ยะเจนะคะนะวันนี้วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะวัตถุดิบก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะ วุ้นเส้น กะหล่ำปี แครอท เห็ดหอมและเห็ดหูหนู โปรตีนเกษตร น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอม พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ใช้สำหรับทานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแป้งมันผสมน้ำนะคะ เพื่อที่จะไว้ติดแป้นปอเปี๊ยะนะคะ ขั้นตอนการทำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ และนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนอาจจะชอบมากชอบน้อยนะคะ เราก็เพิ่มเห็ดเข้าไปนะ เศษหรือถ้านะคะใครนะคะทานวีแกนนะคะ หรือว่า plant-based นะคะ ก็สามารถเลือกใส่ได้เหมือนกันนะคะ น้ำตาลนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายนะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนต่างๆให้เข้ากันนะค่ะ ก็วิธีขั้นตอนการห่อก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ใช้แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ วางนะ บนพื้นเรียบนะคะ เสร็จแล้วนะ เราทำเอาไส้นะคะ ที่เราคนส่วนผสมเมื่อตะกี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วพันนะคะ รวบตัวนี้นิดนึงนะคะ รวบส่วนผสมนิดนึง เพื่อที่จะพันส่วนผสมเข้าไปนะคะ พับด้านข้างนะคะ พับด้านข้างมาแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บ ไม่ให้ไส้เนี่ยออกมาด้านข้างนะค่ะ เสร็จแล้วใช้แป้งมันนะคะ ที่เราผสมน้ำไว้ แตะขอบนิดนึง เพื่อเวลานะคะ เราม้วนเก็บเนี่ยจะได้แนบเข้าไปด้วยกันนะคะ ประมาณนี้อ่าเสร็จแล้วนะคะหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราจะนะคะนำปอเปี๊ยะเนี่ยเตรียมใส่หม้อเลย หม้อทอดของเราที่จะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของแบรนด์นิกิโตะนะคะ ตัวนี้ความจุจะอยู่ที่ สามจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลนะ เรียกว่าใช้การสัมผัสเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวอร์มเครื่องก่อนนะ ไปที่อุณหภูมินะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี่นะคะ กดได้เลย และนะคะ เลือกเวลานะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราสามารถวอร์มเครื่องไว้ก่อนสักประมาณห้านาทีได้นะคะนะแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลย นะคะอันนี้เราวอร์มไว้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นะคะตัวปอเปี๊ยะที่เราห่อไว้นะลงไปในหม้อทอดของเรา แล้วกดสตาร์ทนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูปอเปี๊ยะวุ้นเส้นเห็ดหอมเจของเรานะน่าทานมากๆเลยเราก็ทำได้ง่ายๆด้วยนะคะถ้ายังไงนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกับรายการ Cooking Lover แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ